สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัย Mahidol เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง www.inmu.mahidol.ac.th เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ก็พบกันเป็นประจำนะคะ ก็งานประชาสัมพันธ์สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัย Mahidol ก็จะได้นำโภชนาการออนไลน์มาพบกับท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้เราก็ยังจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของน้ำตาลเทียมนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ก็มีการใช้กันค่อนข้างมากนะคะ แล้วใช้ทั้งในครัวเรือนแล้วก็ในอุตสาหกรรม แต่ว่าหลายๆท่านเนี่ยค่ะ ก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เวลาเอาน้ำตาลเทียมเนี่ยมาปรุงอาหาร แล้วมันจะทำได้เหมือนกับการใช้น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลชนิดอื่นทั่วๆไปที่เราใช้กันประจำหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ก็ทางรายการก็ได้เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาณดีนิติธรรมยงจากสถาบันโภชนาการมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะก็ตอนนี้น้ำตาลเทียมก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนเราค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าเราก็กลัวอ้วนกันบ้าง <laughs> บางคนก็บอกว่ายังไม่อ้วนแต่เตรียมไว้ก่อนไม่ประมาทแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืมใช่ ค่ะ ค่ะ
ในการเอาน้ำตาลเทียมมาปรุงอาหารเนี่ยค่ะ ก็จะยุ่งยากไหมคะ แล้วก็เราเนี่ยถ้าเกิดดิฉันอยากจะทำขนมทานนะคะ แล้วอยู่ๆไม่ใช้น้ำตาลทรายละ จะมาใช้น้ำตาลเทียมเนี่ย มันจะเอาใส่ทดแทนกันได้เลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าจะใช้น้ำตาลเทียมหรือสารให้รสหวานในการปรุงอาหารแทนน้ำตาลเนี่ย ก่อนอื่นเลยเราต้องทำใจก่อน
<laughs> รสชาติเหรอคะ
<laughs> ต้องทำใจก่อนว่าคงไม่เหมือนการใส่น้ำตาลทราย 100% นะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
กับความอยากในเรื่องของการรับประทานเนี่ยมันต้องมีความสมดุลกัน
อืม อืม
นะคะ ก็คือว่าเราจะคิดว่าเราทำอาหารที่ใช้น้ำตาลเทียมแล้วจะรสชาติเหมือนน้ำตาลทราย 100% เนี่ยคงยากนะคะ
อืมเรื่อง
แต่ว่าก็สามารถทำให้อร่อยได้
ค่ะ
นะคะ
ก็ต้องมีการดัดแปลงการอะไรเพิ่มเติมอะไรยังไงคะอาจารย์
ค่ะ คือน้ำตาลเทียมเนี่ยอย่างที่เคยคุยกันไปน้ำตาลเทียมหลายชนิดเนี่ยมันให้ความหวานสูงกว่าน้ำตาลทรายมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเอามาใช้ในอาหารเนี่ย ปริมาณที่ใช้เนี่ยก็จะน้อยมาก
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นสูตรต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างเรรวนไปหมด
<laughs> ต้องปรับใหม่หมดเลย
ค่ะค่อนข้างจะต้องมาปรับกัน
อาจารย์นะก่อนที่จะถึงขั้นตอนวิธีทำเนี่ยจะเรียนถามอาจารย์ว่าอย่างเราเนี่ยค่ะซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย จะไปซื้อน้ำตาลเทียมเหล่านี้มาใช้ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแอสปาร์แทมเป็นซูคราโรสใช่ไหมคะตัวอื่นนี่คงจะยากที่จะไปหาซื้อ
ค่ะ ค่ะ ที่มีขายเป็นบรรจุซองเนี่ยก็จะมี ค่ะมีแอสปาร์เทมมีซูคราโลสมี
ค่ะ แซคคารีนอ๋อเอซิค่ะ
เอซิซัลเฟมเค นะคะ ก็หรือแล้วก็อาจจะมีอีกชนิด2ชนิดซึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะจำไม่ได้ไม่หมดแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าขันทศกรส่วนใหญ่ก็มักจะต้องเป็น ซื้อได้ในท้องตลาดเหมือนกัน
อืม
นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในลักษณะที่เป็นบรรจุซอง
อ๋อ
อย่างที่เราเห็น
ค่ะ
อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอย่างเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นยังไง
ค่ะ
เตรียมการยังไงคะอาจารย์
นี่ก็ต้องดูว่าอาหารที่เราจะ นำมา นำสารให้ความหวานไปใช้เนี่ยเป็นอาหารชนิดไหนสมมุติเอาอย่างนี้ก่อนว่าสมมุติถ้าเราจะใช้ปรุงอาหารในบ้านในครัวเรือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ยุ่งยากมากนะ
อย่างเช่นเราจะทำ ชงทำน้ำผลไม้แล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่น้ำผลไม้เนี่ย
ค่ะ
อย่างเราทำส้มคั้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีเวลาเราจะเติมน้ำแข็งเนี่ยเราก็มักจะมีการแต่งรสนะคะมีใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดหน่อยทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีนี้นะคะเราจะไม่ใช้น้ำตาลเราจะใช้แอสปาร์แทม
ค่ะ ค่ะ
เราควรจะทำยังไงคะอาจารย์
ตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ได้แทบจะเหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าลักษณะของอาหารเนี่ยไม่ได้
อืม
มีน้ำตาลเนี่ยเป็นโครงสร้างหลักนะน้ำตาลเนี่ยทำหน้าที่ในพวกน้ำผลไม้หรือเครื่องดื่มส่วนใหญ่เนี่ยก็ให้รสหวานนะคะ
อืม ค่ะ
จะช่วยในเรื่องโครงสร้างนิดหน่อยก็คือมันจะทำให้รู้สึกมีความเข้มข้นขึ้นน่ะ
อืม
คือถ้าเราลองคิดดูว่าถ้าเราดื่มน้ำเปล่ากับดื่มน้ำเชื่อมเนี่ยความรู้สึกในปากเนี่ยมันจะต่างกันใช่ไหมคะถ้าดื่มน้ำเชื่อมเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนมันมีเนื้อมีหนังหน่อย
ค่ะ ใช่ใช่ มีความหนืดหน่อยอ่าค่ะ
ใช่ไหมคะที่อย่างในถ้าเป็นเชิงวิชาการเราจะเรียกว่ามี body
อ๋อค่ะ
หรือที่แปลว่าร่างกายหรือแปลว่าตัวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ สมมติคั้นทำน้ำส้มคั้นอย่างที่ว่าเนี่ยเราก็จะเติมแอสปาร์เทมแทนน้ำตาลทรายเนี่ยก็คงจะใช้ได้ในลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าใช้ในปริมาณที่น้อยกว่ามาก
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญคือก็คงต้องค่อยๆชิมเอา
ค่ะ
นะคะ
อย่าบุ่มบามใส่ไปที่เดียวนะคะ
ใช ค่ะเพราะว่ามันจะหวานจัดมากเลยนะคะเดี๋ยวก็จะเสียของค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะดื่มไม่ได้ค่ะ
นี่ความเข้มข้นเนี่ยหรือว่าในลักษณะความมี body เนี่ยก็อาจจะน้อยลงนิดนึงแต่ว่าในเรื่องของเครื่องดื่มหรือน้ำผลไม้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะรับได้นะคะ
เนื้อ ค่ะ อืม อาจจะรับได้ ค่ะแต่ถ้าเป็นอาหารอื่นๆอย่างถ้าจะมาทำเชื่อมของเชื่อมนี่คงจะยากฮะอาจารย์
ถ้าจะทำของเชื่อมเนี่ยเริ่มยากละเพราะว่าจะทำยังไงให้มันซึมเข้าไปนะในปริมาณที่
ยากนะคะ ค่ะ
มากพอนะคะเนื่องจากว่าเราใช้น้อยแต่ก็ยังพอทำได้ทีนี้ในกรณีที่จะมาทำอาหารเชื่อมเนี่ยเราอาจจะต้องคิดว่า
ค่ะ
เราอาจจะไม่สามารถลดน้ำตาลได้ทั้งหมด
อืม
เพียงแต่ว่าเราเชื่อมด้วยน้ำเชื่อมที่ความเข้มข้นน้อยหน่อย